ตำโท ป่นกบแล้วก็ปิ้งกบ ปิ้งซี้นหมูก็หมดละ สบายดีนะมื้อนี้เราก็ไปนานะทุกคนไปตึกจิลุงกะไปยามตอน เฮาเดี๋ยวนี้เรากำลังเดินทางไป เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกนะแล้วก็ หาฝนก็หากะเช้าตกเมื่อคืนนี้ <laughs> โอ้
อืม เจ้าฟังมาละ หมูฟังไป ยันมันดำโอนยันดำได้นี่ยันดำยันดำ
อือฮึ
เขาเรียกก้อยเชือกกระชามหม้อ ก้อยเชือกกระชาม
ก็จะกูล่ะ
อืมมันก็น้ำลายโคตรแล้ว
แต่ห้ามเมื่อแต่ก็จะคอจะคอกับหนานะ
อืม กระชามโมแล้วยังอยู่สองคน
เราเสื้อพ่นใช่ พ่นพี่บ่
ยายไปนั่งมาพ่นนะ
นะและเฮาก็ใกล้แล้วก็สิได้ไปหน้านะ ไก่ไม่เท่า อืม โง่ก็กินเพิงนะ เอาเพิงลงมาตาห่าง กลุ่มควายก็อยู่กินเพิงอยู่ แล้วเฮาก็ เฮามาเอาโฮซิเกอร์นะ อยู่โซนมันต้นไม่เท่า เยอะแล้วนะมันต้นไม่เท่ากะ งามพอ อืม นะอยู่คลองนี่กะมีกบ แม่คอยเซอร์เบ็ดเนาะ แต่เราเอาที่คือมาก็เซอร์ต้มกบ เราก็สิได้ย่างไปหน้าแล้วนี่ น้ำก็หลายนะเพราะว่าฝนตกเลยมันก็ มันก็เศร้าแล้วฝนตก เมื่อคืนนี้ก็ตก เช้านี้ก็ตก มันก็น้ำลาย น้ำลายดิ อืม อืมน้ำลายดิ
โคชักแล้ว
ขอฮะคะ
เอ
ว้า
อย่างลูก ย่างลูกหวานเลิก ลงย่างลูก ลอยน้ำนะบัดนี้เลย ลงโอน
โอ้โหเลิกกันเลย
ฮัลโหล
อืม
โอ้ เฮ้ย กระนอกมันนี่ ห่านห่านโอ้
อืม
โคโคฮะ
น่าโห
อืม
น้ำลายนะ
อืม น่า นี่เขาบ้านน้ำแป้งมันมีใครให้โง่นี่
<laughs> นั่น
ห่าน
นั่น น้ำลายเลย
อืม มือกินตะแกนมันบ่โอ้ย
นู่นมัน
แม่มากินอันนี้มันมันไม่บอก
มันเยอะเพื่ออ่อนกินได้
นี่กระแจนี่ก็ชื่อทงนี่มันดี โอ้กระไรเลยกะจะดีแต่ว่าให้กระโต๊ะ
จกพวกป้า ต้องไปกาจกไปไหลก่อน เดี๋ยวมือร้านน้ำพวกนี้แหละเป็นกบกกูมัดเนี่ย
อืม
พวกมึงรู้รู้จักแล้วนะ ใครบอกว่าพวกข้าหรอก อืมถูกอะไรแล้วแล้ว
แล้วเราก็พยายามจิต พยายามกับสว่างยังก่อน
แก่ตีนจะเป็นเยอะแยะ หาลงมานี่ ที่เหลือจะเกิดแต่กิโลเลย
มาผม
เงินชมพูชมพู
น้ำนี่ลาย สเต๊มีบ่ปลาหัน
ปล่อยน้ำออก ที่ดิน
มีแต่ขี้ดิน
แล้วก็ปล่อยน้ำออกที่นี่มาจะน้ำไม่ลน
พิงมันนี่หรือเปล่า
ป่า จะได้ยังอยาก อืมจะพู ไหนได้เดิน
มีมีเนาะ
ยากก็เปิดน้ำเจอมันที่นี่ น่าจะน้ำจะพอได้ลน ตื่นมาข้างใน
อืม แล้วเอากระซีโคกบนะ
วางแบบนี้ก็ได้เลย วาง ตามที่ ไก่ไม่ไหว ไม่ไหวเป็นเป็น
นี่เฮาใส่กบกันแล้วแล้วนะแล้วเฮาแม่ปิ้งและเอาไปต้มพร้อม กบนี่ค่ะ นี่ก็คือน้ำต้มในต้มกบนะ เพราะว่าเฮอหม้อพดก่อนแล้วเอากบลง หม้อก็ยังไม่พดเลย
บัดตอนนี้เขาไปจากได้เนาะ อืม
เปิดแต่คนปีนปีนมัน
เนี่ย
ปีนมัน
นี่ก็ปิ้งกบ ปิ้งชิ้นหมู นี่ก็มีต้มกบเยอะป่น ปดหลัง แต่มันยังไม่สุกดอก นี่ก็ จะตำโทอีน่ะเหมือนนี่ค่ะ เอาโทมาอีก แล้วก็สิป่นกบนะ คนกบเอากันแล้วแล้วนะ เอาเสื้อถ้วยและที่ตำ
ตักน้ำมาแต่หน้า
โถ โถค่ะ ปิ้งกบก็ยังไม่สุกกับปิ้งซิน
อะไรของ
นะ
มองมองเอา
อันกินห้ามีมันนี่ก็ ตำโถ ป่นกบแล้วก็ปิ้งกบ ปิ้งซีนหมูก็หมดละ
อืม เป็นเอา โอ้มาหอดเอา ได้ดัง ถ้าก็พยายามมาเพชรเพชรทำ จุ่มก็เลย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  มันก็แลมแห้งก็ได้ เอาแข็งมันเลย อืม กินข้าวทำกันด้วยทุกคน
แล้วเราก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ละขอขอบใจที่ติดตามรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่